อันนี้คือตัวเมืองลาวกายเนาะ อันนี้แม่น้ำแดงนะ <coughs> แม่น้ำแดง ไหลมานี่ที่ลาวกาย บรรยากาศยามเช้า เอ่อเมืองลาวกายถือว่าเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็มีความเจริญพอสมควรเลย เป็นเมืองชายแดนของเวียดนาม ที่อยู่ติดกับจีนเนาะ ทางพู้นมันฝั่งประเทศจีนเลย ฝั่งประเทศจีน ซูมให้เบิ่ง อันนี้คือฝั่งประเทศจีน อ่า ประเทศจีนอยู่อีกฝั่งแม่น้ำแดงอีก อ่า อีกฝั่งหนึ่งละ นี่คือฝั่งประเทศจีน นี่ยังเป็นฝั่งเวียดนามอยู่ สะพานข้ามแม่น้ำแดง
มาเฮามาฮักหอมกันตอบหอมกันกัดสานกันเย็ดบานเมื่อไต เฮามันหุงเฮามันเสือเฮาเจือไตได้ดีมีนา เฮาคนไตเลือดเนื้อเจือไตไตเจอกาเจอหาน ไตเบายานฟันเมืองเดอ เสาแอบใดไตแอบใดเสาเย็ดเป็นไตเย็ดเป็นไตเบาเหินเปิ้นเมืองอื่นใด มาไทยนี้พี่น้องป่าลุงอาวอา หน้านายมวนลายจุ่มเจือสิบหกเจ้าไต ได้ปากันจอยกันห่มแห้งกันเจ็ดบานเมื่อไต ได้สมใจสมเฟอล่างปองไตโซได้ซ่อนปัวป่าลายเนื้อ
ฝั่งจีนกับเวียดนาม อันนี้คือ เอ่อ ชายแดนนะ ชายแดนจีนกับเวียดนาม ฝั่งนี้เป็น ฝั่งนี้เป็นเวียดนาม ฝั่งนี้เป็นจีน เห็นบ่ อันนี้เป็นธงชาติเวียดนาม ฝั่งนี้คือฝั่งเวียดนามเนาะ มีธงชาติเวียดนามอยู่ อันนั้นฝั่งนั้นคือฝั่งประเทศจีน
แป๊ะนิดเดียว
แม่น้ำกั้น
อยากไปเที่ยวกุ้ยหลิน
ฮะ
อยากไปกุ้ยหลินข้ามไปนี่ก็ไปกุ้ยหลิน สวยจังเลย
นี่คือฝั่งสปป.จีนเนาะ ข้ามสะพานไปหน่อยเดียวคือจีน ฝั่งจีนกับฝั่งเวียดนามต่างกันเห็นบ่จีนนี่แบบ ตึกรามบ้านช่องใหญ่โต จีนกับเวียดนามไม่ค่อยถูกกันนะมีปัญหากันตลอด ตั้งแต่สงครามตั้งแต่มีสงครามอ่าเขาเรียกสงครามสั่งสอนเวียดนามนะ จีนกับเวียดนามก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ นำกันแต่ว่าบ่ถูกกัน เพราะว่าลูกพี่ของเวียดนามคือโซเวียต จีนกับโซเวียตก็บ่ค่อยกินแหนงกันปานใด เนาะ บรรยากาศ นี่เป็นฝั่งเวียดนาม นี่เป็นด่านศุลกากรเวียดนามนะด่านศุลกากรเวียดนาม เห็นบ่มอเตอร์ไซค์จอดเต็มอยู่ มอเตอร์ไซค์จอดเต็มอยู่คนข้ามไปจีนนะ ข้ามสะพานนี้ไปก็เป็นดินแดนของประเทศจีน บรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะอ่าที่เมืองลาวกายอ่าชายแดนระหว่างจีนกับเวียดนาม อยู่ติดกันอ่าเพียงแม่น้ำกั้นเนาะ แม่น้ำแดงกั้น แม่น้ำแดงกั้นไว้ เนาะ อันนี้คือชายแดนเนาะชายแดนระหว่างอ่าเวียดนามกับจีนเนาะโดยมีแม่น้ำแดงกั้น เห็นบางฝั่งหนึ่งมีตึกสูงๆก็คือฝั่งอ่าฝั่งประเทศจีนเนาะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งอ่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งของเวียดนามเห็นบ่ ฝั่งนี้คือฝั่งของเวียดนาม รวมถึงฝั่งที่ที่ที่ ข่อยย่างอยู่นี่เดินอยู่นี่ยืนอยู่นี่ก็คือฝั่งของอ่าเวียดนามเนาะ ฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศจีน เอ่อนี่คือชายแดนอ่าระหว่างจีนกับเวียดนามที่จังหวัดอ่าลาวกาย ประเทศเวียดนามเนาะ ก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่โตแล้วก็อยู่ติดจีนเนาะ ซึ่งสองชาตินี่ก็มีปัญหาทางด้านประวัติศาสตร์กันมาพอสมควรบ่ค่อยถูกกันปานใด แต่ว่าก็ เศรษฐกิจแถวนี้ก็ อ่าถือว่าคึกคักอยู่พอสมควรเนาะ ตึกรามบ้านช่องก็ใหญ่โตบ้านเมืองก็ใหญ่โต ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง นี่คือชายแดนจีน กับเวียดนามที่เมืองลาวกาย เออบรรยากาศยามเช้า ที่เมืองลาวกาย
จากที่นี่ก็หาที่จอด
เดี๋ยวไปจอดตรงนี้ก่อนก็ได้
รถ ไปจอด
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้ ไปไปจอดกับเขานะ
นี่มาจอด มาลง
ไป ให้ยายไปจอดก่อน
ผู้โดยสาร
อันนี้เป็นด่านศุลกากรอ่า ด่านจีน ด่านศุลกากรจีนนะ ก็ด่านศุลกากรเวียดนาม เอายาย
แค่นี้มีแค่นี้นี่ มองเห็นหน้ากัน
ไป กัว เอ่อ กัวขัวตีเหล่ากาย ด่านจีนเนาะ ฝั่งนั้นก็คือฝั่งประเทศจีน อันนี้ก็เป็นด่าน อ่า ด่านชายแดน ถ่ายให้เห็นบรรยากาศเนาะ การ ขนส่งข้าวของไปมาระหว่าง จีนกับ อ่า เวียดนาม เสียดายบ่มีวีซาแล้วก็บ่มี พาสปอร์ตมานำเนาะ พาสปอร์ตอยู่ซาปาพู้นน่ะ เช่ามอเตอร์ไซค์เขาเจ้ายึดพาสปอร์ตไว้ กัวขัวก๊อกตีเหล่ากาย บรรยากาศ ขนข้าวขนของเนาะ เขาเจ้าขนข้าวขนของผ่านด่านเข้ามา จากจีนมาเวียด จากเวียดไปจีน บรรยากาศ ได้พอแล้วได้แล้ว อันนี้คือด่านศุลกากรเนาะ ด่านเวียดนาม ที่จะข้ามไปจีน บ่มีวีซ่าบ่มีพาสปอร์ตนำ พาสปอร์ตอยู่ซาปาก็เลยบ่เอา เอ่อ เป็นคนที่เพิ่น แลกเงินหยวนน่ะ เจ้ารอแลกเงินหยวนเงินดอง แลกเงินหยวนแลกเงินดอง ไปสิเดินทางเที่ยวเล่นกัน ชมเมืองต่อครับ